สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเปลี่ยนคีย์บอร์ดของ Lenovo นะครับ Lenovo รุ่นนี้นะครับผม Lenovo ideapad หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับผม นะครับ ideapad หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับผม วิธีการนะครับผม คีย์บอร์ดของรุ่นนี้นะครับผมซื้อตัวใหม่มาแล้วนะครับ ตัวใหม่นี้ มันจะมี ที่ให้ใส่น็อตสองตัวนะครับผม ที่ใส่น็อตสองตัวนะครับผมเดี๋ยวแกะออกมาให้ดูอันนี้ของใหม่แกะกล่องเลยนะครับผม นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีน็อตอยู่สองตัว นะครับถ้าเราจะแกะออก เราก็ทำการแกะ นะครับขันน็อตนี่สองตัวนี้ออกก่อนนะครับผม ขันน็อตสองตัวนี้ออกก่อนนะครับ พอขันน็อตสองตัวออกก่อนเราก็ค่อยมางัด นะครับ มาดันไอ้ด้านนี้ออกนะครับผมเดี๋ยวยังไงจะขันน็อตออกให้ดูก่อนนะครับผม อ่านะครับ ก็ขันน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับสองตัวเนี่ย นะครับมันจะล็อกคีย์บอร์ดไว้นะครับผม ขันน็อตสองตัวนี้ออก นะครับ ครับเอาน็อตออกไว้นะครับผม ครับ พอขันน็อตสองตัวนี้ออกแล้วนะครับ พอขันน็อตสองตัวนี้ออกแล้วนะครับก็มาเปิดฝามางัดคีย์บอร์ดออก มางัดคีย์บอร์ดออก เมื่อกี้ผมแกะน็อตออกแล้วนะครับทีนี้ไอ้ด้านนี้นะครับผมด้านนี้เราก็ บางคนก็จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือก็มีหลายอย่างนะครับผมก็มี ตัวแงะตัวนี้อ่าแล้วแต่เราจะแงะนะครับผมใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับผม บางคนก็ใช้คัตเตอร์นะครับผมบางคนก็ใช้เล็บอ่าพอดีเล็บไม่มีนะครับก็เครื่องไม้เครื่องมือก็จะมีแบบเป็นพลาสติกนี้นะครับนะฮะ จับงัดจับงัดนะครับผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ดันออกนะครับผม ค่อยๆแงะออกค่อยๆแงะออกนะครับผม นะฮะเห็นไหม ผมทัวนี้แค่ทัวนี้ไปเฉยๆนะก็หลุดออกไปแล้วนะครับผมตอนนี้หลุดแล้วนะครับเนี่ย เนี่ย กดอันนี้เข้าไปแล้วก็ ดันดันดันมาก็หลุดออกไปแล้วง่ายไหมครับเนี่ยหลุดออกแล้วแค่เอาตัวนี้นะฮะดันเข้าไปแล้วก็ลูด แค่นี้ก็หลุด ถ้าหากว่าเป็นเหล็กเป็นไขควงหรือเป็นอะไรนี่อย่าครับผมใช้ใช้พลาสติกนะครับบางคนก็ใช้การ์ดก็ได้ครับการ์ดนะครับจากนั้นก็ดันออกมานะครับดันออกมาแค่นี้เองครับง่ายมากเลย เห็นไหมครับหลุดออกมาแล้วนะครับคีย์บอร์ด ง่ายมากครับรุ่นนี้นะครับจากนั้นก็ กดตัวนี้ดันออกแล้วครับเนี่ยเอาเล็บของเราแกะ นะครับ อันนี้ของเราแกะปึ๊บออกมาแค่นั้นเองก็สายก็หลุดออกมาแล้วนะครับ ตัวใหม่ก็เอามาเปลี่ยนได้เลยนะครับผมเนี่ยตัวใหม่ เนี่ยตัวใหม่นะครับ เอาไปตัวใหม่มาใส่นี่นะครับคีย์บอร์ดตัวใหม่นะครับผม นะครับคีย์บอร์ดตัวใหม่ก็มันจะมีสายแพรนะครับผมสายแพรตัวนี้ แล้วก็ยกสายแพรเข้ามานะครับผม อย่าพยายามไปจับโดนไหนตรงตรงแผงวงจรนะครับมันจะขึ้นสนิมนะครับเอาสายแพรมาก็ดันดันเข้าไปให้มันเข้านะครับผม ดันเข้านะครับ ต้องดันให้ดีนะครับถ้าดันไม่เข้านี่มันจะเปิดสวิตช์มันจะเปิดสวิตช์ power ตัวนี้ไม่ได้นะครับผม มันจะเปิดสวิตช์ power ไม่ได้แล้วก็คีย์บอร์ดก็จะใช้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องดันเข้าให้มันสนิทนะครับผม นะครับบางคนดันเข้าไม่สนิทนะว่าโอ๊ยทำไมเปิดเครื่องไม่ได้อ่า ก็ดันให้เข้าสนิทนะครับจับตรงนี้ดันดันดันนิดหน่อยก็เข้าเลยครับก็ล็อกไว้นะครับผม นะครับแค่ยกขึ้นมาแล้วก็ล็อก นะยกตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ดันสายแผลเข้าไปแล้วก็ล็อกนะครับ ง่ายมากเลยครับจากนั้นก็ด้านล่างตอนนี้มันจะมี เขาเรียกว่าสลักนะครับเป็นอันนี้ออกมาก็เอาเข้าตรงนี้ให้มันได้ก่อนนะครับจากนั้นก็วาง วางลงไปแล้วก็เตรียมกดลงไปพอกดลงมาเสร็จแล้วก็ขันคีย์บอร์ดอ่าขันน็อตนะครับโทษทีนะครับขันน็อตข้างล่างนะครับก็ใช้ได้แต่ตอนนี้ผมยังไม่ขันน็อตนะครับผมจะลองเปิดเครื่องก่อนนะครับเปิดเครื่องเพื่อ test ก่อนนะครับ เปิดเครื่อง test ก่อน นะฮะอันนี้เปิดเครื่องกันมาแล้วโอเคเปิดเปิดขึ้นมาแล้วขยายตัวหนังสือให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ขยายตัวหนังสือให้ใหญ่ขึ้นก่อนเพื่อที่เราจะเห็นชัดเจนนะครับผม ก็ลองพิมพ์ตั้งแต่เลขหนึ่งเลยครับ เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหก ไปเรื่อยๆพิมพ์ไปทุกตัวเลยนะครับผมว่ามันพิมพ์ได้ไหมพิมพ์ง่ายไหมนะครับผม นะครับ ก็ดูทุกอันเลยนะครับผมพิมพ์ทุกตัว ถ้าหากว่าพิมพ์ได้ทุกตัวก็ถือว่าผ่านนะครับผม พิมพ์ทุกตัวอักษรเลยนะครับ พิมพ์ทุกตัวอักษร พยายามเปลี่ยนให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม มันจะได้พิมพ์ได้ถ้าหากว่าเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเนี่ย ถ้าพิมพ์สระอิ ก่อนตัวอักษรมันจะไม่ได้นะครับผม เราต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษอังกฤษมันจะพิมพ์กดเข้าไปได้ทุกตัว อันนี้ถึง Z แล้วทีนี้ก็ ลอง arrow นะครับ arrow บนล่างนะครับซ้ายขวา นะครับ บนล่างซ้ายขวา arrow ผ่านนะครับผม แล้วก็กด backslash นะครับผม backslash backspace backspace คือการลบนะครับถือว่าใช้ได้นะครับผม ทุกอย่างใช้ได้ทีนี้ก็ลองมากดฟังก์ชันต่างๆดูนะครับ <coughs> ฟังก์ชันลดเสียงเพิ่ม เพิ่มแสงนะครับผม เห็นไหมลดแสงแล้วนะครับ ลดแสงเพิ่มแสง ก็ถือว่าโอเคฟังก์ชันใช้ได้ มันก็ต้องใช้ได้นะครับเพราะว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วคีย์บอร์ดตัวใหม่นะครับผมเราก็จะได้ test คีย์บอร์ดตัวใหม่ไปในตัวด้วย ทีนี้จะลองเกี่ยวกับเสียงดูนะครับ เกี่ยวกับเสียงผมจะลองเปิด YouTube เกี่ยวกับเสียงนะครับผมผมจะลองทดสอบอลองลองอันนี้ดูนะครับผมคลิปนี้ คลิปของที่ช่องของเราเอง นะครับ นี่ครับปุ่มปุ่มเสียงอันนี้ผมลองใช้ ผมลองใช้ไอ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 เมาส์นะครับ
การทำเงินได้อย่างชาญฉลาด
ทีนี้ผมจะลองลดโดยโดยใช้คีย์บอร์ดนะครับผม นะปุ่มลดเสียงใช่ไหมฮะปุ่มลดเสียงลดลงมาแล้ว นี่ครับ เพิ่มเสียงครับ แสดงว่าปุ่มของเราทุกอย่างโอเคหมดอันนี้ปิดอันนี้มัชนะฮะโอเคครับ
การและติดตามการ
ทุกอย่างโอเคใช้ได้นะครับผม
และที่สำคัญ
stop ก่อน นะครับผม
มาก
เดี๋ยวจะลดเสียงลงมาก่อน
ในการเทรดของคุณออกมา
โอเคไหมครับผม คีย์บอร์ดถือว่าโอเคนะครับผมใช้ได้เลยนะครับผม จากนั้นนะครับพอรู้ว่าคีย์บอร์ดใช้ได้เราก็ shutdown เครื่องก่อน นะครับ shutdown ปิดคอมพิวเตอร์ก่อนแล้วก็จะประกอบ ให้มันเข้าไปให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้ เราก็ประกอบนะครับคีย์บอร์ดนะครับกดเข้าไปเลยครับ กดเลยฮะ กด นะครับผม พอกดจากนั้นนะครับกดจากนั้นเราก็ไปขันน็อตนะครับผม กดให้มันลงลงล็อกตรงนี้นะครับมันจะมีล็อกของมันอยู่ นะลงล็อกเลยครับได้ยินเสียงไหมดังแกรกเลย นี่ครับลงแล้วโอ้ผมไปกดโดนเปิดเปิดสวิตช์โทษที นะครับกดลงไปแล้ว ครับใส่น็อตนะครับผม ใส่น็อต นะครับ ใส่น็อตให้เรียบร้อยนะครับผม เพื่อความแข็งแรง นะครับ เพื่อความแข็งแรงก็ใส่น็อตให้เรียบร้อย นะครับ เรียบร้อยครับผม นะครับเรียบร้อยครับเปลี่ยนคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊ค Lenovo ideapad หนึ่งหนึ่งศูนย์ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าสวิตช์อะไรเปิดได้ ปุ่มทุกปุ่มใช้ได้ทุกอย่างถือว่าโอเคเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับได้รับความรู้สาระดีๆไปแล้วทางช่องนะครับจะหาสาระดีๆคลิปดีๆทางช่องนี้นะครับผมผมจะทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ฟาร์มเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงห่านนะครับผมแล้วก็ความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์พวกโซลาร์เซลล์อะไรต่างๆนะครับไม่ใช่ว่าจะได้รับความรู้แค่อย่างเดียวหลายอย่างเลยครับผมเพราะว่าผมก็มีสาระความรู้ สิ่งที่ผมร่ำเรียนมาผมก็จะถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้รับความรู้กันมากๆนะครับผมยังไงก็อย่าลืมติดตามช่องนี้กดไลค์กดติดตามกดแชร์ แชร์คลิปดีๆไปให้คนที่เรารักคนที่เราเป็นห่วงให้เขาได้รับความรู้มากๆนะครับผม โอเคครับยังไงก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย